สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมลงหนังและอยู่กับผมแอดมินเมยงเนตแมลงหนังสตูดิโอยินดีนำเสนอการเล่าหนังที่มีชื่อเรื่องว่า I am Zlatan The Rise of a Legend ถ้าใครเป็นแฟนฟุตบอลคงไม่มีใครไม่รู้จักซลาตัน อิบราฮิโมวิชนักฟุตบอลสัญชาติบอสเนียโครเอเชีย ที่เล่นให้กับทีมชาติสวีเดน โดยเขาเป็นหนึ่งในกองหน้าตัวเป้าที่ได้รับการยกย่องในฐานะกองหน้าที่ดีที่สุดตลอดกาลโดยตลอดอาชีพการค้าแข้งเขาได้รับถ้วยรางวัล สามสิบสี่ รายการ และทำประตูในการแข่งขันมากกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ ประตู และเรียกได้ว่าซลาตัน อิบราฮิโมวิชเป็นนักเตะ สี่ ทศวรรษ โดยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จนถึง สองพันยี่สิบ โดยนับตั้งแต่เขาเริ่มอาชีพการเป็นนักฟุตบอล แต่ก่อนที่แอดมินจะเริ่มเล่าเรื่องราวของสุดยอดนักฟุตบอลอย่าง The God ซลาตัน อิบราฮิโมวิชซึ่งเป็นการนำเสนอแบบภาพยนตร์ แอดมินต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องแมลงหนังหน่อยนะครับ เปิดมาฉากแรกตัวหนังได้พาเราไปที่ย่านโอเซนกาดที่อยู่ในประเทศสวีเดน ซึ่งที่นั่นมันคือแหล่งอพยพของคนที่ไม่มีที่ไป และแน่นอนครับ ในโซนนั้นมันเต็มไปด้วยอาชญากร และเป็นแหล่งมั่วสุมชั้นดี และที่นี่เองมันคือบ้านเกิดของซลาตัน อิบราฮิโมวิชแต่ความจริงแล้วพ่อของซลาตัน อิบราฮิโมวิชเป็นชาวบอสเนียที่ลี้ภัยจากสงครามเข้ามาอยู่ในประเทศสวีเดน พร้อมกับแม่ของเขาที่เป็นชาวโครเอเชีย โดยทั้งคู่ได้มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในประเทศสวีเดน และถึงแม้ว่าที่อยู่ของพวกเขามันจะเต็มไปด้วยยาเสพติดและอาชญากร แต่ซลาตันเขาก็อยู่ในชุมชนแห่งนี้ได้ และมันมีสิ่งหนึ่งที่ซลาตันใช้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ นั่นคือกีฬาฟุตบอล แต่ในช่วงวัยเด็กซลาตันเขาเป็นเด็กที่ตัวเล็ก เขาก็เลยมักจะถูกแบ่งแยก เวลาเล่นฟุตบอลกับเด็กคนอื่น ในละแวกแถวบ้าน และดูเหมือนว่าด้วยความตัวเล็กซลาตันมักจะไม่ได้รับโอกาสในการเล่นตำแหน่งอื่น นอกจากผู้รักษาประตู และจุดนี้เองมันคือสาเหตุทำให้ซลาตันต้องทำตัวเหมือนกับคนขี้โมโหและโวยวายอยู่ตลอดเวลา เพราะถ้าหากว่าเขาไม่ทำแบบนั้น เขาจะได้เล่นอยู่ตำแหน่งเดียว นั่นคือผู้รักษาประตู และดูเหมือนว่าพฤติกรรมนั้นของซลาตันมันจะใช้ได้ผลเป็นอย่างดี เพราะเพื่อนๆกลับให้ความยอมรับในความขี้โมโหและความเป็นผู้นำของซลาตัน จนในช่วงเย็นวันหนึ่งซลาตัน อิบราฮิโมวิชและเพื่อนๆก็ออกมาเตะบอลตามปกติ แต่แล้วลูกบอลมันก็หลุดออกไปนอกสนามซลาตันจึงได้อาสาไปเก็บลูกบอลที่มันติดอยู่บนหลังคา และเมื่อเขาขึ้นไปได้ เขาก็ได้ทำการโชว์ skill โดยการเดาะลูกฟุตบอลโชว์เพื่อนๆ แต่แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เพราะซลาตันดันตกลงมาจากหลังคา ในตอนนั้นเหล่าเด็กๆที่เป็นเพื่อนๆของซลาตัน พวกเขาก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก แต่ซลาตันเขาก็ไม่เป็นอะไรมาก แต่เขาก็มีแผลเล็กน้อยบนใบหน้า หลังจากเตะบอลเสร็จซลาตันเขาก็กลับมาที่บ้าน และคนที่ซลาตันได้เจอเป็นคนแรกก็คือแม่ของเขา และแน่นอนแม่ของเขาต้องเห็นแผลบนใบหน้าของซลาตันแต่ก็ไม่มีคำพูดถามไถ่หรือว่าปลอบใจซลาตันเลยสักนิดในทางกลับกันแม่ของซลาตันกลับบอกกับซลาตันว่าถ้าแกทำตัวเองให้เจ็บแกก็ต้องดูแลตัวเองเพราะพ่อกับแม่เนี่ยต้องทำงานเพื่อความอยู่รอดของครอบครัวดูเหมือนว่าครอบครัวของซลาตันทั้งพ่อและแม่ไม่ค่อยมีเวลาให้ซลาตันสักเท่าไหร่ซึ่งหลายคำพูดมันก็อาจทำให้ซลาตันรู้สึกเสียใจแต่เขาก็เก็บความรู้สึกนั้นเอาไว้แต่มันก็มีอยู่อย่างหนึ่งที่มันไม่เคยทอดทิ้งซลาตันนั่นคือกีฬาฟุตบอลและสิ่งที่มันทำให้เขามีแรงบันดาลใจนั่นคือของสะสมที่เขานั้นเก็บเอาไว้คือการ์ดนักเตะแถมซลาตันยังมีความฝันว่าเขาอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพแต่มันก็ช่างห่างไกลซะเหลือเกินเพราะในพื้นที่ที่เขาอยู่มันเป็นย่านอพยพเพราะฉะนั้นมันจึงเต็มไปด้วยอาชญากรและแหล่งมั่วสุมและเรื่องที่มันเกิดขึ้นเป็นประจำในย่านที่เขาอยู่ก็คือเรื่องขโมยและมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับว่าพฤติกรรมแบบนั้นมันสามารถถ่ายทอดมาหาอีกคนได้ทั้งที่มันไม่ใช่โรคซะหน่อยและเด็กอย่างซลาตัน อิบราฮิโมวิชก็ซึมซับพฤติกรรมนั้นมาซลาตันและเพื่อนๆของเขามักจะแอบขโมยจักรยานและของในร้านชำแถวบ้านและด้วยความฉลาดของซลาตันและเพื่อนของเขาพวกเขามักจะใส่เสื้อตัวใหญ่ๆเพื่อเข้าไปในร้านสะดวกซื้อหรือร้านขายของชำจากนั้นก็เอาสิ่งของที่เขาต้องการยัดใส่ในเสื้อตัวใหญ่แล้วเดินออกมาแต่สิ่งที่ซลาตันไม่เคยลืมหยิบออกมาจากร้านสะดวกซื้อก็คือการ์ดนักเตะเพราะเขามักจะเอาการ์ดนักเตะพวกนั้นมาเปิดเล่นกับเพื่อนๆซึ่งมันก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งของซลาตัน อิบราฮิโมวิชด้วยเหมือนว่าช่วงเวลาวัยเด็กของซลาตันมักจะมีความสุขที่สุดเวลาที่เขาอยู่กับเพื่อนๆและกีฬาฟุตบอลแต่เวลากลับมาที่บ้านเขามักจะไม่ได้รับความอบอุ่นและความรักจากคนในครอบครัวสักเท่าไหร่โดยเฉพาะพ่อของซลาตันซึ่งมีนิสัยเงียบขรึมและแสดงความรักไม่ค่อยเก่งแต่มีสิ่งหนึ่งที่พ่อของซลาตันรับรู้มาโดยตลอดก็คือลูกชายของเขาเด็กชายซลาตัน อิบราฮิโมวิชมีสิ่งหนึ่งที่ชื่นชอบเป็นอย่างมากนั่นคือกีฬาฟุตบอลในเช้าวันหนึ่งพ่อของซลาตันได้ซื้อรองเท้าฟุตบอลมาให้กับเขาซึ่งเป็นรองเท้าคู่แรกที่ซลาตันได้รับจากผู้เป็นพ่อและเขาก็มีความสุขเป็นอย่างมากโดยรองเท้าฟุตบอลคู่นั้นมันอยู่ในความทรงจำของซลาตันและกลายเป็นกำลังใจให้กับเขาเรื่อยมาจนเวลาผ่านไปนานหลายปีซลาตันเขาก็เติบโตมากขึ้นและส่วนใหญ่เขาก็มักใช้เวลาอยู่กับฟุตบอลจนทำให้เขาติดทีมเยาวชนเล็กๆภายในเมืองที่เขาอยู่แต่ในตอนนั้นซลาตันเขาเป็นเด็กที่มีความมั่นใจในตัวเองและไม่ค่อยฟังความคิดเห็นจากใครในเวลาฝึกซ้อมฟุตบอลในช่วงเวลาที่ซลาตันกลับมาจากการฝึกซ้อมเขาก็มักจะพบเจอกับพวกตำรวจที่มาวนเวียนอยู่แถวบ้านของซลาตันและสิ่งที่เขาเห็นเป็นประจำก็คือเพื่อนบ้านของเขา ถูกจับในข้อหาขโมย ซึ่งเหตุการณ์มันก็มักจะวนลูปอยู่แบบนั้น จนอยู่มาวันหนึ่ง เหตุการณ์นี้มันก็ได้เกิดขึ้นกับครอบครัวของซลาตันพ่อแม่ของซลาตันนั้นถูกจับในข้อหารับของโจร ในตอนนั้นได้มีการขึ้นศาล และศาลก็ตัดสินว่าแม่ของซลาตันนั้นก็ทำความผิดจริง ซึ่งนั่นมันก็ทำให้ซลาตันต้องอยู่ในความดูแลของพ่อเพียงผู้เดียวเท่านั้น ซึ่งในตอนนั้นซลาตันเขายังมีความคิดที่เป็นเด็กอยู่ แต่ถึงอย่างไรมันก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเขาเอาไว้ให้เข้มแข็ง นั่นคือกีฬาฟุตบอล เขาจึงพยายามเดินหน้าเพื่อทำตามความฝันของเขาต่อไป จนอยู่มาวันหนึ่ง เขาได้ไปคัดตัวกับทีมเบาผาด ซึ่งเป็นสโมสรชุมชนขนาดเล็กที่ใหญ่กว่าทีมเดิมของเขา ซลาตันลงเล่นด้วยความมั่นใจและความแน่วแน่ จนในที่สุดมันก็ทำให้เขาสามารถติดทีมได้อย่างง่ายดาย ในตอนนั้นซลาตันเขาพยายามใช้ชีวิตแบบปกติ ถึงแม้ว่าจะขาดบุคคลสำคัญในชีวิตไปหนึ่งคนอย่างแม่ เขาก็ยังไม่ทิ้งการเรียน และในห้องเรียนนั่นเองทำให้เขาได้เจอกับเพื่อนใหม่ที่มีชื่อว่าโทนี่ โดยโทนี่เขาก็เป็นเด็กนักเรียนชายที่มีพรสวรรค์ไม่ต่างจากซลาตัน แต่มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่ทั้งคู่นั้นแตกต่างกันก็คือ เรื่องของทัศนคติและการควบคุมอารมณ์ โทนี่มีนิสัยสุขุมเลือดเย็น และมีสมาธิค่อนข้างแน่วแน่ ซึ่งตรงกันข้ามกับซลาตันเพราะเขาเป็นคนเลือดร้อน มีความคิดแบบมุทะลุ และโทนี่เองก็ย้ายมาเข้าร่วมสโมสรเดียวกันกับซลาตัน และนอกจากจะเป็นเพื่อนร่วมห้องของซลาตัน เขายังกลายเป็นเพื่อนสนิทของซลาตันอีกด้วย เพราะเวลาที่เดินทางไปซ้อมฟุตบอลกับทางสโมสร ทั้งคู่ก็ฝึกซ้อมด้วยกันเป็นประจำ ซึ่งเวลาที่ซลาตันใช้เวลาอยู่กับฟุตบอล เขามักจะมีความสุขอยู่เสมอ แต่เมื่อถึงเวลาเลิกซ้อมและกลับมาที่บ้าน ทุกอย่างมันกลับอยู่ในฝั่งตรงกันข้าม เพราะดูเหมือนว่าตอนนี้พ่อของซลาตันมีอาการเศร้าซึมอย่างเห็นได้ชัด เขาเอาแต่เมาไม่สนใจอะไรและแน่นอนครับ เด็กหนุ่มที่เพิ่งกลับมาจากการซ้อมฟุตบอล มันก็ต้องมีอาการหิวเป็นธรรมดา แต่เมื่อซลาตันทำการเปิดตู้เย็นภายในบ้านดู สิ่งที่เขาเจอก็คือเบียร์ที่พ่อของเขาซื้อเอาไว้ติดตู้เย็น และไม่มีอาหารอย่างอื่นอยู่ในตู้เย็นเลย แต่ฟังดูแล้วมันเหมือนจะเป็นเรื่องแย่ แต่คนอย่างซลาตันเขาจะไม่จมอยู่กับความทุกข์ แต่สิ่งหนึ่งที่มันทำให้เขาเกลียดมากที่สุด ก็คือการไม่ได้รับความสนใจจากคนในครอบครัว แต่มันก็เป็นแรงผลักดันให้ซลาตันรู้จักในการพึ่งพาตัวเอง และทำให้เขามีนิสัยที่ไม่สนใจคนอื่น จะเรียกว่าเห็นแก่ตัวก็ไม่เต็มปากนะครับ แต่มันอาจเป็นเพราะสถานการณ์และความรู้สึกที่มันบีบบังคับซลาตันทำให้เขาเริ่มมีปัญหาภายในห้องเรียน ด้วยการที่เขาเป็นเด็กไม่ยอมใคร และไม่สนใจได้ว่าคนอื่นจะมองเขายังไง แม้กระทั่งครูประจำชั้นทำให้ซลาตันถูกมองว่าเป็นเด็กที่มีนิสัยก้าวร้าว และเขาก็คงไม่มีอนาคต และเมื่อถูกมองในด้านลบซลาตันก็เริ่มต่อต้านมากขึ้น จนมีอยู่วันหนึ่งเขามีปัญหากับครูในชั้นเรียน แล้วซลาตันก็เผลอใช้กำลังกับครูประจำห้อง จนทำให้เขาต้องย้ายออกจากโรงเรียน หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น ทีมฟุตบอลอย่างเบ้าผาดก็มีรายการแข่งขันเกิดขึ้น และเกมนี้ซลาตัน อิบราฮิโมวิชก็ได้ลงสนามเป็นตัวจริง ใช่ครับ ร่างกายของซลาตันพร้อม แต่ดูเหมือนว่าใจของเขาไม่ค่อยจะพร้อมสักเท่าไหร่ เพราะนัดนี้ซลาตันเขาได้ปลดปล่อย skill ส่วนตัว ทั้งเลี้ยงทั้งสับ แบบไม่สนใจเพื่อนร่วมทีม จนมันมีอยู่จังหวะหนึ่ง เขาถูกตัดบอลได้ที่กลางสนาม แล้วมันก็ส่งผลให้ทีมเบ้าผาดนั้นเสียประตู และเมื่อโค้ชประจำทีมเห็นดังนั้น เขาจึงได้ทำการเปลี่ยนตัวซลาตัน อิบราฮิโมวิชและเอาโทนี่เพื่อนสนิทของซลาตันลงไปทำหน้าที่เล่นตำแหน่งกองหน้าแทน และด้วยความเยือกเย็นและสุขุมของโทนี่บวกกับทักษะอันแพรวพราวทำให้โทนี่ช่วยให้ทีมยังเบ้าผาเอาชนะไปได้ และมันก็เป็นแบบนั้นอยู่หลายแมตช์ด้วยกัน ซึ่งสิ่งที่มันทำให้ซลาตันต้องตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก มันก็เป็นเพราะว่าตอนนี้เขากลายเป็นตัวสำรองให้กับโทนี่เพื่อนคนสนิทเขา และโทนี่ก็ทำผลงานได้อย่างต่อเนื่อง และกลายเป็นดาวเด่นภายในทีม จนในที่สุดมันก็มีสโมสรที่ใหญ่กว่า อย่างเมโมสนใจในการดึงตัวโทนี่เข้าไปร่วมทีม แต่ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นมันกลายเป็นกระจกให้กับซลาตันในการเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงตัวเอง เพราะเขานั้นคิดว่าถ้าขืนปล่อยให้จิตใจของตัวเองแย่ลงเรื่อยๆแบบนี้ เขาคงต้องทนอยู่กับอะไรเดิมๆซ้ำๆและไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ซลาตันเขาจึงได้หันไปซ้อมฟุตบอลให้มันเข้มข้นมากกว่าเดิม รวมถึงพยายามปรับอารมณ์ของตัวเองให้มีจิตใจที่นิ่งมากพอ เพื่อนำไปใช้ในสนามเวลาตัดสินใจ และดูเหมือนว่าการฝึกซ้อมทางด้านจิตใจและร่างกายของเขา มันก็ส่งผลให้ซลาตันมีบุคลิกที่เปลี่ยนไป และผลงานในสนามของเขาก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ จนอยู่มาวันหนึ่งมันก็มีเสียงโทรศัพท์นั้นดังขึ้นซลาตันได้ทำการรับสาย โดยปลายสายได้พูดออกมาว่าอีกสิบนาทีจะมีการแข่ง แต่สนามที่มีการแข่งขันเนี่ยมันก็อยู่ไกลพอสมควรเลยนะครับซลาตันได้หันไปมองที่พ่อของตัวเอง ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะขับรถไม่ไหว เพราะยังเมาคาขวดเบียร์อยู่เลย และคงไม่สามารถทำหน้าที่ในการไปส่งซลาตันที่สนามฟุตบอลได้ซลาตันจึงคิดว่าเขาคงต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อไม่ให้พลาด ในโอกาสลงสนามครั้งนี้ซลาตันได้เก็บกระเป๋า และวิ่งออกจากบ้านเพื่อตรงไปสนามในทันที ในช่วงแรกซลาตันเขาถูกให้นั่งตรงม้านั่งสำรอง เพราะว่าในตอนนั้นทีมของซลาตันกำลังเล่นแบบเข้าระบบกันเป็นอย่างดี แต่แล้วมันก็มีจังหวะการผิดพลาดเกิดขึ้นทำให้ทีมของเขานั้นเสียประตู โค้ชประจำทีมจึงได้ตัดสินใจส่งซลาตันเข้าไปในสนาม แล้วนี่ก็คือโอกาสของซลาตันในการลงสนามครั้งแรก และเขาก็ไม่ทำให้โค้ชและเพื่อนร่วมทีมนั้นผิดหวังซลาตันรับบอลจากเพื่อนร่วมทีม เขาล็อกหลบกองหลัง และเข้าไปยิงประตูอย่างง่ายดายทำให้ผลสกอร์กลับมาเสมออีกครั้ง เขาเล่นอย่างมีสมาธิ และมีความมุ่งมั่นซลาตันปลดล็อก skill ไม่ว่าจะเป็นการโยกหลอก การค้นหาที่ว่างภายในทีม ในช่วงจังหวะที่ไม่มีบอลเขาทำได้อย่างเป็นธรรมชาติ แถมที่มันสุดยิ่งกว่านั้นก็คือในแมตช์นั้นซลาตันเขายิงคนเดียวไปถึง แปด ประตู และดูเหมือนว่าในแมตช์นั้นเหมือนจะมีแมวมองของสโมสรอย่างมาโมเมื่อดูเกมด้วย เพราะหลังจากที่ซลาตันเขากลับไปที่บ้านจู่ๆมันก็มีสายปริศนาโทรเข้ามาใช่แล้วครับ เป็นเอเย่นของสโมสรมาโมที่สนใจในตัวซลาตัน และเมื่อโอกาสเข้ามาแล้วซลาตันเขาก็รีบคว้ามันเอาไว้ เขาได้เดินเข้าไปในอุโมงค์ของสโมสรมาโม และมองไปรอบๆสนาม และที่นี่เองคือสถานที่ที่ทำให้เด็กชายซลาตันเติบโตเป็นผู้ใหญ่ และสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมาก ก็คือร่างกายของซลาตัน จากเด็กตัวเล็กผอมแห้ง ตอนนี้เขากลับมีรูปร่างที่สูงใหญ่ ต่างจากตอนสมัยเด็กอย่างสิ้นเชิง และแน่นอนครับว่าเด็กหนุ่มมักจะมีไอดอลเป็นของตัวเอง และไอดอลนักฟุตบอลของซลาตัน อิบราฮิโมวิชก็คือโรนัลโด อาร์ ไนน์ และไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่ไอดอล แต่เหมือนซลาตันจะคลั่งโรนัลโดเป็นอย่างมาก เพราะในห้องนอนของเขามันเต็มไปด้วย รูปถ่ายของโรนัลโด อีกทั้งซลาตันเขามักจะดูคลิปวิดีโอ skill การเล่นของโรนัลโด เพื่อเอามาใช้เป็นต้นแบบในการฝึกซ้อมของเขาอีกด้วย และแล้วในเช้าวันหนึ่งที่ซลาตันลงซ้อมเป็นประจำเช่นทุกวัน แต่มันมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง เพราะในตอนนั้นทางทีมงานสตาฟโค้ชชุดใหญ่ของสโมสรมาโม พวกเขาลงมาดูการฝึกซ้อมครั้งนี้ด้วย และตรงจุดนี้เองมันก็ทำให้ซลาตันต้องการโชว์ฝีเท้าของเขา ให้โค้ชของทีมชุดใหญ่ได้เห็นซลาตันได้โชว์ skill การเลี้ยงหลบคู่แข่ง และส่งลูกฟุตบอลเข้าไปในประตูของฝั่งตรงข้ามทำให้เขานั้นดูเด่นเป็นอย่างมาก ในการฝึกซ้อมครั้งนั้น แถมทีมงานสตาฟโค้ชของสโมสรมาโมชุดใหญ่ยังชมซลาตันในเรื่องความเป็นผู้นำและความเฉียบขาดในการถล่มประตู และเมื่อการฝึกซ้อมประจำวันเสร็จ ทางโค้ชก็ได้มาคุยกับพวกเด็กๆ ซึ่งซลาตันก็นั่งอยู่ในห้องแต่งตัวนั้นด้วย โดยโค้ชได้บอกกับทุกคนว่าวันนี้ทุกคนทำได้ดีมาก และทัวร์นาเมนต์สำคัญมันก็ใกล้เข้ามาแล้ว เพราะจะมีการแข่งขันชิงถ้วยแชมเปี้ยนชิพในรุ่นเยาวชนต่ำกว่า สิบเก้า ปี และโค้ชก็อยากให้ทุกคนนั้นตั้งใจเล่นเพื่อทีม และทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป แต่แล้วจู่ๆโค้ชก็พูดบางอย่างออกมา เพราะเขาสงสัยว่าจักรยานที่เขาใช้มาสโมสรมันหายไปอีกแล้ว และเขาพยายามหาคนผิด และคนที่เอาจักรยานของโค้ชไปก็ไม่ใช่ใครที่ไหนซลาตันนั่นเอง ใช่แล้วครับเขานั่งเงียบ แต่เมื่อถึงเวลาช่วงเย็นซลาตันเขาก็แอบขโมยจักรยานของโค้ชกลับบ้านเหมือนเช่นทุกวัน นอกจากนั้นซลาตันเขามักจะไปรวมตัวกับแก๊งอันธพาลแถวบ้านในช่วงเวลากลางดึกเพื่อออกไปก่อกวนคนที่อยู่ในย่านแถวนั้น เรียกได้ว่าซลาตันยังไงก็คือซลาตัน ในช่วงชีวิตของซลาตัน อิบราฮิโมวิชเขาเจอสาวสวยอยู่หนึ่งคน ซึ่งเรียนอยู่ที่โรงเรียนเดียวกับเขา ในตอนนั้นซลาตันเขาพยายามทำความรู้จักกับสาวสวยคนนั้น ซึ่งซลาตันก็นัดแม่สาวคนนั้นให้ไปพบเจอเขาที่สวนสาธารณะ และด้วยความจริงจังของซลาตันเขาได้ไปตามที่นัดหมายกับแม่สาวคนนั้นเอาไว้ แต่ปรากฏว่าแม่สาวคนนั้นเธอกลับไม่มาซะอย่างนั้น ซึ่งนั่นมันก็ทำให้ซลาตันหัวร้อนนิดหน่อย เขาเดินกลับบ้านแบบหงอยๆ และในเช้าวันรุ่งขึ้นซลาตันก็เดินทางไปสนามซ้อมตามปกติ แต่รอบนี้หัวใจของเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยความหงุดหงิด ซึ่งวันนี้โปรแกรมในการซ้อมก็เป็นเหมือนเช่นทุกวัน แต่มีความพิเศษขึ้นมานิดหน่อย เพราะโค้ชมีการแบ่งทีมเป็นสองฝ่าย เพื่อทำการฝึกซ้อมกันเอง ซึ่งในช่วงแรกซลาตันเขาก็ทำได้เป็นอย่างดี แต่ดูเหมือนว่าโจฮานเพื่อนร่วมทีมของเขาที่อยู่ทีมฝ่ายตรงข้ามจะเล่นแรงไปนิดหน่อย เขาเตะขาของซลาตันจนทำให้ซลาตันนั้นล้มลง และแน่นอนครับ ตอนนี้ซลาตันกำลังอารมณ์ไม่ดีอยู่ เขาลุกขึ้น และใช้ศีรษะโขกไปที่โจฮานอย่างรุนแรงทำให้โจฮานล้มลงไปนอนกองกับพื้น ในตอนนั้นเหล่าเพื่อนๆและคนภายในทีมก็พยายามเข้ามาห้ามซลาตัน ซึ่งทุกคนก็งงเป็นอย่างมาก เพราะปกติซลาตันเขาไม่มีพฤติกรรมอะไรแบบนี้ ทางด้านซลาตันเขาก็ไม่ได้พูดอะไร เขาเดินออกมาจากสนามด้วยอารมณ์หงุดหงิดพอเขานั้นกลับมาถึงบ้าน แล้วรู้สึกว่า ใจของตัวเองเย็นลงในระหว่างที่เขานอนอยู่บนเตียงเขาก็คิดถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นและพยายามบอกกับตัวเองว่านี่กูทำบ้าอะไรลงไปวะซลาตันจึงหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วทำการแชทไปหาโทนี่เพื่อสอบถามอาการของโยฮานเพื่อนร่วมทีมที่ซลาตันเอาศีรษะไปโขกทางด้านโทนี่เขาก็เลยบอกว่าตอนนี้โยฮานเขาอยู่ที่โรงพยาบาลซลาตันจึงรีบออกจากบ้านพักในทันทีเขาเดินทางไปที่โรงพยาบาลและเมื่อเขาได้เจอกับโยฮานเขาก็เห็นว่าจมูกของโยฮานมีเลือดไหลออกมาใช่แล้วครับจมูกของโยฮานนั้นแตกในตอนนั้นซลาตันเขารีบขอโทษโยฮานในทันทีและบอกกับโยฮานว่าเขารู้สึกผิดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นส่วนโยฮานเขาก็พยายามทำความเข้าใจในตัวของซลาตันและคิดว่ามันอาจจะเป็นอารมณ์ร่วมในเกมฟุตบอลในเช้าวันถัดมาในขณะที่ซลาตันเดินทางมาที่สนามโค้ชก็เรียกตัวซลาตันให้มาพูดคุยเป็นการส่วนตัวและเรื่องที่โค้ชจะคุยก็คือเรื่องราวความหัวร้อนของซลาตันที่เอาศีรษะไปโขกใส่เพื่อนร่วมทีมโดยโค้ชได้บอกกับซลาตันว่าถึงแม้ว่านายจะมีพรสวรรค์แต่พฤติกรรมแบบนี้มันไม่มีใครรับได้หรอกนายอย่าทำแบบนี้อีกถ้านายไม่อยากหมดอนาคตแต่แทนที่คำพูดของโค้ชจะผลักดันให้ซลาตันนั้นเปลี่ยนความคิดตัวเองไม่ครับนี่คือความคิดระดับพระเจ้าซลาตันเริ่มมีความคิดที่ติดลบเขาแอบกลับก่อนหมดเวลาซ้อมอยู่บ่อยครั้งจนมีอยู่วันหนึ่งซลาตันก็หนีกลับเหมือนเคยเขารีบกลับมาที่บ้านและพอเขาเดินไปเปิดที่ตู้เย็นเขาก็พบว่าในตู้เย็นมันเต็มไปด้วยเบียร์และครั้งนี้มันก็ทำให้ซลาตันฟิวขาดขึ้นมาเขาจึงได้หันไปว่าพ่อของตัวเองว่าทำไมถึงกินแต่เบียร์และจากจุดตรงนี้เองมันก็ทำให้สองพ่อลูกนั้นทะเลาะกันซลาตันเขาก็ออกจากบ้านแต่ซลาตันก็ยังไปฝึกซ้อมตามปกติเหมือนเช่นทุกวันและแล้วมันก็มาถึงวันประกาศรายชื่อของผู้เล่นตัวจริงภายในทีมในตอนนั้นโค้ชเขาได้พูดปลุกใจนักเตะทุกคนที่อยู่ภายในทีมและหวังว่าทุกคนจะเล่นอย่างเต็มที่แต่สิ่งที่มันทำให้ซลาตันนั้นผิดหวังคือการประกาศผลรายชื่อใช่ครับเขามีรายชื่อติดทีมแต่ดันกลายเป็นตัวสำรองและนั่นมันก็ทำให้ซลาตันรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากเขาได้ลุกยืนขึ้นและเดินไปถามโค้ชว่าทำไมเขาถึงได้เป็นตัวสำรองส่วนโค้ชประจำทีมเขาก็ได้บอกกับซลาตันว่าเขาจะเลือกสิบเอ็ดตัวจริงที่ดีที่สุดและเขาจะเลือกนักเตะที่มีความพยายามและมาฝึกซ้อมแบบไม่ขาดและเขาก็รู้ได้ว่าซลาตันแอบหนีกลับก่อนจบการฝึกซ้อมอยู่เป็นประจำทางด้านซลาตันเขาก็พยายามเถียงโค้ชและพยายามหาเหตุผลว่าตัวเองนั้นเหมาะสมกับตำแหน่งตัวจริงยังไงทางด้านโค้ชเขาก็ได้บอกกับซลาตันว่านายลองกลับไปคิดดูแล้วกันว่านายเหมาะสมกับตำแหน่งตัวจริงหรือเปล่าใช่ครับโค้ชไม่เปลี่ยนใจซึ่งนั่นมันก็ทำให้ซลาตันเถียงไม่ออกในระหว่างที่ซลาตันกำลังเดินทางกลับไปที่บ้านเขาก็เจอกับแก๊งวัยรุ่นที่เขานั้นเคยไปร่วมก๊วนอยู่เป็นประจำและวันนี้ชาวแก๊งก็หวังว่าซลาตันจะไปป่วนเมืองกับพวกเขาแต่ซลาตันเขาก็ตอบปฏิเสธเหล่าเพื่อนร่วมแก๊งของเขาไปเพราะเขานั้นรู้ว่าพรุ่งนี้นั้นมีแมตช์สำคัญแต่สิ่งที่เขาหวังมากกว่านั้นก็คือเขาหวังว่าโค้ชจะเปลี่ยนใจให้เขานั้นลงเป็นตัวจริงและแล้วมันก็มาถึงเช้าวันรุ่งขึ้นทุกอย่างมันไม่เหมือนที่ซลาตันนั้นคิดเอาไว้เขาถูกโค้ชจับนั่งอยู่ตรงม้านั่งสำรองจนจบเกมและนั่นก็ถือว่าเป็นบทเรียนของซลาตันเกี่ยวกับการใช้ชีวิตการเป็นนักฟุตบอลและมันก็ทำให้เขารู้ตัวเองว่า สิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกต้องซลาตันจึงได้หันหน้ากลับมาฝึกซ้อมจนทำให้ผลงานของเขาดีขึ้นมาอย่างต่อเนื่องและเมื่อพฤติกรรมดีผลงานดีบวกกับพรสวรรค์ทำให้เขานั้นกลายเป็นดาวเด่นของทีมทางบอร์ดบริหารพวกเขาก็เล็งเห็นจุดนั้นและพยายามผลักดันซลาตันให้ขึ้นไปสู่ทีมชุดใหญ่และดูเหมือนว่าพวกเขาจะคิดถูกเพราะด้วยพรสวรรค์ในตัวของซลาตัน อิบราฮิโมวิชมันได้พาสโมสรมาโมกลับขึ้นไปเล่นลีกสูงสุดของประเทศสวีเดนได้สำเร็จและจากจุดนั้นเองมันก็ทำให้ชื่อเสียงของซลาตันดังเป็นพลุแตกมีหลายทีมในยุโรปที่ต้องการตัวซลาตันแต่ซลาตันเขาก็ได้ตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมกับอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมทีมดังในลีกฮอลแลนด์ซึ่งที่นั่นซลาตันได้รับเกียรติจากสโมสรอาแจ็กเป็นอย่างมากเพราะทางสโมสรได้มอบหมายเลขเก้าให้ซลาตันนั้นสวมใส่ซึ่งเบอร์เก้าเป็นเบอร์ในตำนานของสุดยอดกองหน้าพลายกระซิบอย่างฟานบาเทนแต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวมันจะไม่สวยงามแบบนั้นเพราะฟอร์มของซลาตันดันตกทำให้ผลงานของตัวเขาเองและทีมอาแจ็กไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นักแถมเขายังมีปัญหาเกี่ยวกับการปรับตัวหลายครั้งที่การฝึกซ้อมของซลาตันไม่เป็นไปตามที่คาดหวังของโค้ชและโค้ชในช่วงนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนโรนัลด์คูมันนั่นเองโดยโคมันได้มองว่านักเตะอย่างซลาตันไม่ชอบทำตามคำสั่งและไม่ค่อยมีความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมเพราะมันมีอยู่หลาย section ที่ซลาตันนั้นทำผิดพลาดโคมันจึงเรียกซลาตัน อิบราฮิโมวิชพูดคุยเป็นการส่วนตัวโดยเขาได้บอกกับซลาตันว่าถ้านายไม่เคารพโค้ชอย่างฉันก็ควรเคารพเพื่อนร่วมทีมบ้างถ้านายยังคิดว่าตัวเองเป็นคนพิเศษตำแหน่งที่มันเหมาะสมกับนายก็คือการนั่งอยู่ข้างสนามและอยากจะกลับบ้านเลยก็ได้นะและด้วยคำพูดนี้เองซลาตันก็จัดให้เขาเดินหันหลังให้กับโค้ชและออกจากสนามในทันทีซลาตันเขาเปลี่ยนชุดแล้วทำการคว้ารถปอร์เช่ขับออกจากสโมสรในทันทีพอมาถึงบ้านซลาตันเขาก็ทำการเปิดทีวีดูและเขาก็เห็นว่าตอนนี้มีการรายงานข่าวเกี่ยวกับตัวเขาของสำนักข่าวกีฬาในด้านลบเป็นอย่างมากโดยสำนักข่าวต่างๆพยายามโจมตีซลาตันโดยบอกว่าถ้าซลาตันไม่มีใจให้กับสโมสรอาแจกอัมสเตอร์ดัมก็เก็บของออกไปจากอาแจกอัมสเตอร์ดัมซะและเสื้อเบอร์เก้าของตำนานสโมสรอย่างฟานบาเทนก็ไม่เหมาะสมกับซลาตันและดูเหมือนว่าสิ่งนี้จะไม่ถูกใจพระเจ้าและทำให้ซลาตันมีความคิดติดลบในทันทีแถมเขายังมีปัญหากับทุกคนไม่เว้นแม้แต่ผู้จัดการส่วนตัวของตัวเองและนี่คือจุดเริ่มต้นทำให้ซลาตัน อิบราฮิโมวิชพยายามมองหาผู้จัดการส่วนตัวคนใหม่จนเขารู้สึกสนใจในตัวของเอเย่นคนหนึ่งและอย่างที่เรารู้กันดีนะครับคนคนนั้นก็คือมิโนไลโอลาสุดยอดเอเย่นมือฉมังที่มักพานักเตะในสังกัดไปอยู่ในสโมสรยักษ์ใหญ่ได้ซลาตันจึงได้ทำการติดต่อไปหาไลโอลาในทันทีโดยพวกเขาได้นัดเจอกันที่ร้านซูชิแห่งหนึ่งซึ่งในการพบเจอกันวันแรกซลาตัน อิบราฮิโมวิชเขาก็ใส่ของแบรนด์เนมมีราคาเต็มตัวไปหมดและยังขับรถพอร์ชไปที่ร้านซูชิเพื่อพบเจอกับไลโอลาและเขาก็หวังว่าไลโอลาจะเห็นความร่ำรวยของเขา แต่พอซลาตันเปิดประตูเข้าไปในร้านซูชิเขาเห็นชายคนหนึ่งซึ่งคาดว่าจะเป็นไลโอลากำลังนั่งทานซูชิอยู่และเขาก็รู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากเพราะเอเย่นที่เขาว่ากันว่ามือฉมังที่สุดในอิตาลีกลับแต่งตัวสุดแสนธรรมดาไลโอลาใส่เพียงแค่กางเกงยีนและเสื้อยืดตัวเก่าๆเพียงเท่านั้นซลาตันได้นั่งลงตรงข้ามกับไลโอลาในตอนนั้นไลโอลาเขาไม่พูดอะไรเลยสักคำแต่เขากลับหยิบกระดาษสี่แผ่นขึ้นมาซึ่งในนั้นมีรูปของนักเตะอยู่สี่คนเขาหยิบกระดาษแผ่นแรกขึ้นมาและบอกกับซลาตันว่านี่คือคริสเตียนวิเอลีจากสโมสรอินเตอร์มิลานเขาลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เกมยิงไปได้ ยี่สิบสี่ ประตูแล้วไลโอลาก็หยิบกระดาษแผ่นที่สองขึ้นมาและบอกว่านี่คือฟิลิปโปอินฟากีกองหน้าของเอซีมิลานเขาลงเล่นไป ยี่สิบห้า นัดทำได้ ยี่สิบ ประตูและไลโอลาก็หยิบกระดาษแผ่นที่สามขึ้นมาและบอกว่าส่วนคนนี้ดาวิดเครเซเก้จากสโมสรยูเวนตุสเขาลงเล่น ยี่สิบสี่ เกมทำได้ ยี่สิบ ประตูจากกระดาษแผ่นที่สี่ขึ้นมาซึ่งในนั้นมันเป็นรูปของซลาตัน อิบราโมวิชและไลโอลาก็พูดต่อไปว่าส่วนนี่นายซลาตัน อิบราโมวิชลงเล่น ยี่สิบห้า นัดทำได้ ห้า ประตูนายคิดว่าสถิติการทำประตูแบบนี้มันจะทำให้นายขายได้หรือเปล่าล่ะซลาตันจึงตอบกลับแบบตรงๆว่าถ้าเขายิงได้สักประมาณ ยี่สิบ ประตูเอเย่นอย่างไลโอลาก็คงจะขายเขาได้ทางด้านไลโอลาเขาก็บอกซลาตันไปว่าฉันว่าตอนนี้นายติดหรูมากเกินไปและมันก็ไม่มีค่าอะไรทั้งนั้นสำหรับในเกมฟุตบอลและนายคิดว่าตัวเองอยากเป็นนักฟุตบอลที่ดีที่สุดหรืออยากเป็นนักฟุตบอลดาดๆทั่วไปที่สนใจแต่เรื่องเงินเพื่อเอามาซื้อของไร้สาระพวกนี้และเมื่อซลาตันได้ฟังในคำพูดของไลโอลาเขาก็รู้สึกได้ทันทีว่าเอเย่นคนนี้แปลกกว่าหลายคนที่เขาพบเจอและเขาก็รู้สึกถูกชะตาเป็นอย่างมากเพราะตัวซลาตันเขาก็ชอบคนที่มีความตรงไปตรงมาซลาตันเขาจึงได้ตัดสินใจจะร่วมงานกับไลโอลาแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ง่ายแบบนั้นเพราะไลโอลาเขาได้สร้างเงื่อนไขขึ้นมาทันทีโดยเขาได้บอกให้ซลาตัน อิบราโมวิชทำการขายรถและสิ่งของมีค่าของแบรนด์เนมต่างๆทิ้งไปให้หมดและให้กลับไปโฟกัสที่ผลงานของตัวเองและซลาตันต้องทำการฝึกซ้อมอย่างหนักนอกจากนั้นไลโอลายังมีคำพูดติดตลกว่าตอนนี้ฟอร์มของนายมันโคตรห่วยเลยว่ะหลังจากที่ซลาตัน อิบราโมวิชเจอกับไลโอลาในวันนั้นเขาก็รีบกลับไปขายรถและของแบรนด์เนมต่างๆทิ้งในทันทีนอกจากนั้นซลาตันเขายังทำการซื้อรถใหม่ซึ่งเป็นรถเฟียตเพื่อเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันและการขับไปฝึกซ้อมที่สนามดูเหมือนว่าตอนนี้ซลาตันเขาโฟกัสไปแค่จุดเดียวเท่านั้นคือการรีดศักยภาพสูงสุดของตัวเองออกมาโดยเขาฝึกซ้อมแบบเอาเป็นเอาตายโดยโปรแกรมการฝึกซ้อมของซลาตันมันโหดเอามากๆเรียกได้ว่ามันครอบคลุมเกือบทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องร่างกายทักษะและ skill ฟุตบอลทำให้ฟอร์มของซลาตันและความมั่นใจนั้นกลับมาและสิ่งที่มันทำให้ซลาตันไม่ออกนอกเส้นทางในการฝึกซ้อมนั่นคือตัวของไลโอลาที่มักจะมาดูการฝึกซ้อมของซลาตัน อิบราโมวิชอยู่เสมอและดูเหมือนว่าความมุ่งมั่นของซลาตัน อิบราโมวิชมันทำให้เขา กลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่ง และวันนี้เขาก็ถูกคูมันส่งลงสนามเป็นตัวจริง แต่เนื่องจากว่าผลงานของเขาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ คูมันจึงได้ทำการเปลี่ยนตัวซลาตันออก ซึ่งนั่นมันก็ทำให้ซลาตันรู้สึกหัวร้อนเป็นอย่างมาก ทั้งคู่แทบไม่สบตากัน หลังจากจบเกมในวันนั้นซลาตัน อิบราฮิโมวิชเขาก็รีบโทรไปหาไลโอลาโดยเขาได้บอกกับไลโอลาว่าไอ้โค้ชคนนี้มันโคตรจะงี่เง่าทางด้านไลโอลาเขาก็บอกกับซลาตันว่ามันก็ไม่แปลกหรอกที่คูมันจะเปลี่ยนนายออกเพราะเกมนี้นายแม่งโคตรห่วยเลยว่าพอซลาตันได้ยินคำพูดของไลโอลาเขาก็เลยระเบิดอารมณ์ใส่ไลโอลาและตัดสายไลโอลาทิ้งในทันทีซลาตันได้ขับรถกลับมาที่บ้านไลโอลาก็ขับตามมาติดๆและเมื่อไลโอลาลงจากรถแล้วซลาตันเห็นเข้าซลาตันเขาก็ด่าแบบเหมารวมทั้งโรนัลด์คูมันและตัวของไลโอลาดูเหมือนว่าอารมณ์ของซลาตันจะร้อนเอามากๆและเขาก็ไม่อยากเล่นให้กับอาแจกอัมสเตอร์ดัมต่อไปแล้วแต่จู่ๆไลโอลาเขาก็พูดขึ้นมาว่านี่อยากไปอยู่ที่ตูรินไหมล่ะตอนนี้ฉันกำลังเจรจากับสโมสรยูเวนตุสอยู่พอซลาตันได้ยินคำว่ายูเวนตุสอารมณ์ของเขาก็เย็นลงในทันทีเขาบอกให้ไลโอลาพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะเขาแทบไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาจะมีโอกาสย้ายไปอยู่สโมสรยักษ์ใหญ่อย่างยูเวนตุสเขาถามย้ำไลโอลาอยู่หลายครั้งด้วยกันและเมื่อไลโอลาให้คำตอบที่ชัดเจนกับซลาตันซลาตันเขาก็ได้บอกให้ไลโอลาทำยังไงก็ได้ให้เขาย้ายไปอยู่ที่สโมสรยูเวนตุสหลังจากนั้นไม่กี่วันไลโอลาเขาก็พาซลาตัน อิบราฮิโมวิชไปเข้าพบลูเซโนมอกจีประธานสโมสรของยูเวนตุสซึ่งดูเหมือนว่ามอกจีเขาจะดูไม่เหมือนประธานสโมสรสักเท่าไหร่เพราะเขาดูคล้ายกับพวกมาเฟียมากกว่าและมอกจีเขาก็ไม่ค่อยชอบในตัวของไลโอลาสักเท่าไหร่เพราะเขารู้ว่าไลโอลาเป็นเอเย่นประเภทชอบขูดรีดสโมสรดังๆแล้วเรียกค่าตัวของนักเตะแพงๆและเมื่อมอกจีเห็นซลาตัน อิบราฮิโมวิชเขาก็ได้บอกกับไลโอลาว่าฉันไม่เชื่อว่าเด็กที่แกพามาจะสามารถเล่นร่วมกับเครเซเก้สุดยอดดาวยิงของยูเวนตุสได้แต่ไลโอลาเขาก็บอกกับประธานสโมสรยูเวนตุสว่าดูเหมือนว่าคาเปโลถูกใจในตัวของซลาตัน อิบราฮิโมวิชมานานแล้วและเขาก็อยากได้ตัวซลาตันไปร่วมทีมแต่ในตอนนั้นมอกจี้เขาก็ตอบปฏิเสธเพราะเขายังไม่เห็นในฝีเท้าของซลาตันซึ่งหลังจากวันนั้นมันก็เหลือเวลาแค่สองสัปดาห์ก่อนตลาดนักเตะจะปิดลงเรียกได้ว่าทุกอย่างมันพุ่งตรงมาหาซลาตันแถมเขายังดันไปมีปัญหากับเพื่อนร่วมทีมอย่างฟันเดอร์ฟาร์ในขณะนั้นซึ่งอยู่ในฐานะกัปตันทีมและเป็นลูกหม้อของทีมมาตั้งแต่สมัยเยาวชนและแน่นอนกองเชียร์แทบจะทั้งหมดของสโมสรอาแจกอัมสเตอร์ดัมต่างก็เกลียดซลาตันเพราะพวกเขานั้นมองว่าซลาตันเป็นนักเตะที่ค่อนข้างหยิ่งผยองและมั่นใจในตัวเองมากเกินไปและแล้วมันก็มาถึงแมตช์ที่สโมสรอาแจกอัมสเตอร์ดัมต้องลงฟาดแข่งกับสโมสร เอ็น เอ ซี เบดาและซลาตัน อิบราฮิโมวิชก็หวังว่าเขาจะตั้งใจทำผลงานเพื่อฟาดปากแฟนบอลของอาแจกอัมสเตอร์ดัมและมันก็ถือเป็นโอกาสในการแสดงฝีเท้าให้กับแมวมองของสโมสรยูเวนตุสเห็นเพื่อเป็นการโน้มน้าวใจให้มอกจี้ประธานสโมสรของยูเวนตุสดึงตัวเขาไปร่วมทีมและโอกาสครั้งนี้เขาจะพลาดไม่ได้เด็ดขาดในระหว่างที่นักเตะทุกคนกำลังเดินจากอุโมงค์ทางเดินเพื่อลงไปในสนามซลาตันเขาก็ได้รับเสียงโห่จากแฟนบอลของทีมอาแจกอัมสเตอร์ดัมเรียกได้ว่าแทบไม่มีเสียงเชียร์เลยมีแต่คำด่าแต่ซลาตันเขาก็อดทนจนการแข่งขันผ่านไปถึงเจ็ดสิบห้านาทีในตอนนั้นอาแจกอัมสเตอร์ดัมเบิกสกอร์นำทีมคู่แข่งไปได้ถึงสี่ประตูต่อหนึ่งและดูเหมือนว่า เกมนั้นนี้ใครก็คงจำได้ เพราะซลาตันเขาได้แหวกเดี่ยว ทะลุแนวกองหลังของคู่แข่งไปถึง สี่ถึงห้า คนด้วยกัน จากนั้นก็ดึงบอลเข้าซ้าย และซัดด้วยซ้ายเข้าไปอย่างสวยงาม กลายเป็นว่าเขาเพิ่มสกอร์ให้กับอาแจกอัมสเตอร์ดัมนำทีมคู่แข่งไปถึง ห้า ประตูต่อหนึ่งและจากลูกยิงนั่นเอง มันก็เหมือนเป็นการปลดล็อกซลาตัน อิบราฮิโมวิชจากเสียงโห่ของคนดู กลายเป็นเสียงเชียร์ในทันที ซึ่งคนดูภายในสนามก็แทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง แต่ดูเหมือนว่ามันจะมีนักเตะอยู่คนหนึ่งไม่ค่อยปลาบปลื้มสักเท่าไหร่ และคนคนนั้นก็คือฟันเดอร์ฟาร์ที่ไม่ได้ลงสนามในเกมนั้นด้วย โดยเขานั่งอยู่บนอัฒจันทร์และจากลูกยิงลูกนั้นของซลาตัน อิบราฮิโมวิชมันก็ทำให้ม็อกจี้ประธานสโมสรของยูเวนตุสตัดสินใจดึงซลาตัน อิบราฮิโมวิชไปร่วมทีมในทันที และนี่คือจุดเริ่มต้นทั้งหมดของนักเตะที่ได้รับสมญานามว่าพระเจ้า ก็จบไปแล้วนะครับกับการเล่าหนังชีวประวัติเบื้องต้นของซลาตัน อิบราฮิโมวิชใครที่กำลังหาดูอยู่ ลองเข้าไปสมัครในพรามวิดีโอนะครับ ไม่มีพากย์ไทยนะครับ น่าจะเป็นซับ ใครที่มีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ส่วนใครที่ชื่นชอบในสไตล์การเล่าหนังของแอดมินก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินเมยองเนสและช่องแมลงหนังได้นะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องจากกันไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink.